ผมร้อยตำรวจเอกสานิสถานะครับตำแหน่งเป็นรองสารวัตร สืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพนพิสัยนะครับ ได้รับคำสั่งให้มาประจำจุดตรวจองค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงนะครับ มีกำลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจสี่นายแล้วก็ฝ่ายปกครองอปพลแล้วก็อสแล้วก็ทหารนะครับในพื้นที่มาร่วมกันอยู่ที่จุดนี้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทั่วไปปีนี้ การจราจรนี้เบาบางนะครับไม่ค่อยมีอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าประชาชน ไม่ไม่ค่อยเดินทางนะครับ ผู้ที่กำลังเดินทางนะครับประชาชนที่กำลังเดินทาง ก็ขอฝากนะครับให้ระมัดระวังในการขับขี่นะครับ แล้วก็ให้งดเว้นการดื่มสุราแล้วก็ป้องกันตัวด้วยการสวมใส่แมสหน้ากากป้องกันโรคโควิดนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับเที่ยวสนุกปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับ